เอาแล้วไหนน้ำที่ฉันสั่งอ่ะ
นั่นน่ะสิ มามือเปล่าได้ยังไง
หนูขอลาออกค่ะ
อะไรเนี่ยน้องจ๋าทำงานยังไม่ถึงเดือนจะออกแล้วเหรอ
หนูว่าถ้าหนูอยู่ต่อไปอีกสักพัก หนูคงมีปัญหาทางจิตแน่เลยค่ะ
อะไรกัน พวกพี่แค่แกล้งเล่นเอง ทำเป็นน้อยใจไปได้
แกล้งเล่นเหรอคะ ที่พี่ปิมไปพิมพ์ในไลน์กลุ่มในออฟฟิศว่าหนูไม่ทำงานวันๆเอาแต่คุยกับผู้ชายนี่คือแกล้งเล่นเหรอคะ
หรือไม่จริงล่ะ วันๆก็เห็นแต่เราคุยกับผู้ชาย
ก็จ๋าอยู่ฝ่าย IT Support ในทีมก็มีจ๋าเป็นผู้หญิงคนเดียว แล้วจะให้จ๋าไปคุยงานกับใครล่ะคะ
แล้วใครจะไปรู้ล่ะ
ก็แล้วแต่ผู้พี่จะคิดนะคะจ๋าขอลาออกตั้งแต่วันนี้เลย และจะเขียนรายงานถึงผู้ใหญ่ด้วย
ก็เอาดิ ถึงพวกพี่จะชอบแกล้งน้องๆอ่ะ แต่ในสายตาผู้ใหญ่พวกพี่ทำงานเก่งนะ
ถ้าตัวกระเปียกแบบจ๋าจะโค่นพวกพี่สองคนได้อะก็ลองดูสิ
ถึงว่าทำไมออฟฟิศนี้เด็กใหม่ถึงอยู่ได้ไม่นาน เพราะมีรุ่นพี่แบบพวกพี่นี่เอง
น้องจ๋าจ๊ะ ถ้าจะออกก็รีบออกไปนะจ๊ะ แล้วก็ไปเก็บข้าวเก็บของออกให้หมดด้วย
แต่จะเหลือไว้ก็ได้นะ เดี๋ยวพี่โยนผ่านหน้าต่างไปให้
แค่ทดสอบความอดทนนิดๆหน่อยๆ แค่นี้เหมือนโดนน้ำร้อนไปได้
นั่นนะดิ ความอดทนน้อยกันเหลือเกินเด็กสมัยเนี้ย
อืม ก็มีแค่สองคนนั่นแหละที่รอดมือของเราไปได้อะ
ฉันละเบื่ออีพี่กันกับพี่ปิมจริงๆเลย เมื่อไหร่สองคนนั้นจะออกไปสักทีก็ไม่รู้
เออ น่ารำคาญ นี่จ๋าก็ออกไปอีกคนแล้วเนี่ย
แล้ว CEO ของเราเขารู้เรื่องบ้างหรือเปล่าอ่ะ
อย่าว่าแต่รู้เรื่องเลย ฉันไม่เคยเห็นคุณเอกเข้ามาในออฟฟิศสักครั้ง มีแต่รูปแปะอยู่หน้าออฟฟิศอะ
แกก็น่าจะลงมาดูบ้างนะ จะได้รู้ปัญหาภายในองค์กร
เฮ้ยนุกนั่นใช่พึ่งเด็กใหม่ที่จะมาทำงานวันนี้ปะวะ
น่าจะใช่นะ แต่ลุคดูเฉ่มโกะมากเลยอ่ะ แกว่าจะรอดเงื้อมือพี่กันกับพี่ปิมปะวะ
น่าสงสารอะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพึ่งนะคะ มาทำงานวันนี้วันแรก
เราชื่อนุกนะ ส่วนนี่ปีใหม่
ถ้ามีอะไรก็แนะนำด้วยนะคะ พึ่งจะได้เรียนรู้งานไปด้วย
มีเรื่องแรกเลย เธอต้องอยู่ให้ห่างจากพี่กันแล้วก็พี่ปิมมาไว้นะ
เฮ้ย เอางั้นเลยเหรอ
เราสองคนเตือนด้วยความหวังดีนะ หวังดีมากๆ
พี่สองคนนั้นเขาทำไมเหรอคะ
พี่เขาชอบแกล้งเด็กใหม่อ่ะ ลาออกไปหลายคนละ มีแค่เราสองคนนี้แหละที่ทนแล้วก็รอดมาได้
ค่ะ ขอบคุณที่แนะนำนะคะ แล้วเรื่องงาน
ไม่มีปัญหา เดี๋ยวพวกเราสองคนจะช่วยเทรนงานให้พึ่งเอง งานไม่ยากหรอก นี่พึ่ง ฉันจะบอกไว้เลยนะว่าพี่อาร์มฝ่ายบัญชีอะตัวท็อปที่สำคัญฉันจอง
ตลกและฉันจองพี่อาร์มก่อนอย่ามา
เออ นี่แกได้ข่าวหรือเปล่า ว่าคุณแอนนี่ head office ที่ต่างประเทศอ่ะจะกลับมาบริหารงานแทนคุณเอกนะ
ได้ยินเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าข่าวจริงหรือเปล่า
เมื่อเช้าฉันคุยกับอีฟแผนกการเงิน เขาลือกันว่าคุณแอนนี่กลับมาแล้วด้วยนะ
นั่นสิหรือจะปลอมตัวเหมือนคุณปอนที่เป็นประธานบริษัทแต่ว่าปลอมตัวเป็นคนขายไก่ทอด
เออ นั่นน่ะสิ ตอนเปิดตัวมานะ ฉันตกใจแทบแย่ พูดแล้วก็ขนลุก
หรือว่าครั้งนี้คุณแอนนี่จะปลอมตัวมาอีกแล้วก็มาอยู่ในออฟฟิศนี้แล้ว
ฉันขอตัวไปคุยโทรศัพท์ก่อนนะ
แกคงไม่ได้คิดเหมือนที่ฉันคิดใช่ไหม
ไม่แน่ใจเลยอะแต่ก็น่าจะเป็นเหมือนที่แกคิดนะ
ไม่หรอก เราสองคนคงดูหนังมากเกินไปอ่ะ รีบกินเถอะ ฉันจะรีบไปคุยกับพี่อาร์ม
จ้า อร่อยปะ
อืม
พี่กันพี่ปิมคะเพิ่งเอาเอกสารการจัดซื้อมาให้ค่ะ
ขอบคุณมากนะ ดีและที่ไม่โดนนุกกับปีใหม่เขาปั่นหัว สองคนนั้นอะเกลียดพวกพี่จะตาย
อ๋อเพิ่งทราบค่ะ แต่ว่าเพิ่งก็เฉยๆนะคะ อยากรู้จักรุ่นพี่รุ่นน้องจะได้ทำงานได้ไม่ติดขัด เพิ่งคิดว่าการเคารพรุ่นพี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ มีอะไรพวกพี่ก็เรียกใช้ได้เลยนะคะ
นกทำไมเพิ่งสนิทกับพวกพี่เขาจังเลยวะ
นั่นสิ พวกเราก็อุตส่าห์เตือนแล้วนะ หรือว่าเพิ่งไม่โอเคกับเรา
ไม่รู้อ่ะช่างมันเถอะเพิ่งเขาเลือกได้นี่ว่าจะอยู่ฝั่งไหน
บอกตรงๆนะ ฉันไม่โอเคเลยอะรู้สึกเหมือนเราโดนหักหลังยังไงก็ไม่รู้
เรามันก็แค่เด็กน้อยเพิ่งเขาคงอยากรู้จักคนมีอำนาจแหละช่างมันเถอะ
งั้นเดี๋ยวตอนเที่ยงอะเราไปกินข้าวกันนะ พี่เลี้ยงเอง
ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
แหมดูดิคุยกันถูกคอชนะ
คอยดูนะ ถ้าโดนไอพี่กันแล้วก็พี่ปิมแกล้งมา ฉันไม่รับเข้ากลุ่มแล้วด้วย
นี่ เดี๋ยวพี่จะสร้างกลุ่มไลน์ไว้นะ จะมีพี่ พี่กัน แล้วก็พึ่งเอาไว้คุยงานกัน มา เดี๋ยวพี่จะดึงเราเข้ากลุ่มเลย
แหม แกก็บอกน้องเข้าไปตรงๆเหอะว่าเป็นกลุ่มไว้เมาส์คนในออฟฟิศอะ
โอ๊ยแกก็พูดเกินไป
โห ชื่อกลุ่มว่ากำจัดปลวกเลยเหรอคะพี่ปิม
อืม เรามาช่วยกันกำจัดพวกปลวกที่ถ่วงความเจริญของออฟฟิศกันนะ
เออปิม แกรู้เรื่องคุณแอนนี่หรือเปล่า
พอได้ยินมาบ้างนะ เห็นเขาบอกว่าคุณแอนนี่ปลอมตัวเข้ามาแทรกซึมในบริษัทตอนนี้นี่ ตลกดีเนาะ
ไม่ตลกหรอก ปีก่อนนะ คุณปอนอ่ะยังปลอมตัวเป็นพ่อค้าไก่ทอดได้เลย ฮือฮากันทั้งบริษัทอ่ะ
ไม่รู้ดิ ก็ถ้าเขาปลอมตัว เขาจะปลอมเป็นใครล่ะ
น่าจะเป็นคนที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อน คนใหม่ๆที่เราไม่คุ้นหน้า
นี่พวกพี่สงสัยพึ่งกันเหรอคะ
ไม่มีอะไรหรอก พวกพี่แค่คิดเล่นๆน่ะ
แต่จะว่าไปอ่ะก็อยากเจอคุณแอนนี่สักครั้งนะ อยากจะคุยด้วยหน่อย เผื่อมีความคิดแบบพวกเรานะพิม
ความคิดคล้ายเรา อ๋อ ที่ชอบกำจัดปลวกปะ
แกฉันโคตรเศร้าเลยอ่ะเรื่องพี่อาร์มเขาเปิดตัวแล้วนะ
จริงดิ ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะว่าพี่อาร์มเขาเปิดตัวแฟนแล้วเหรอ
ไม่ได้เปิดตัวแฟน แต่เขาเปิดตัวว่าเป็นสาวเหมือนฉันเลยอ่ะ
อืมทำไมพี่อาร์มเป็นอย่างนั้นล่ะ ไม่ต้องเสียใจนะนก
ที่นี่มันออฟฟิศอะไรก็ไม่รู้ มีแต่คนปิดบังซ่อนเร้นความลับ ฉันละปวดหัว
อืมนั่นสิ ไว้ใจใครไม่ได้สักคน
จริง คบกันอยู่ดีๆ ก็แปรพักไปซะงั้น แบบนี้จะไว้ใจได้ยังไงล่ะ
นี่กำลังพูดถึงฉันอยู่ใช่ไหม
ฉันก็พูดไปเรื่อยอะถ้าเธออยากรับก็เรื่องของเธอนะ พวกเราแค่พูดลอย
ถ้าพวกเธอสองคนโกรธที่ฉันไปอยู่กับพี่กันพี่ปิม ฉันก็ต้องขอโทษด้วยนะ ฉันแค่อยากจะสืบข้อมูลอะไรสักหน่อย ถ้าคุณแอนนี่เขาเข้ามาจริงแล้วถามถึงพนักงานทุกคนฉันจะได้ตอบได้
นี่เธอรู้จักคุณแอนนี่ด้วยเหรอ
เออไม่ใช่อ่ะ ฉันก็แค่เตรียมตัวเผื่อไว้ก่อน
ๆ หรือว่าเรื่องที่เราสองคนสงสัยจะเป็นเรื่องจริง
พึ่ง คือคุณแอนนี่ใช่ไหมล่ะ
จะบ้าเหรอ นี่พวกเธอคิดว่าเป็นประธานบริษัทปลอมตัวมาปะเนี่ย ดูหนังมากไปนะ
อ้าว ไม่ใช่เหรอ ก็เธอมาน่าสงสัยจริงๆนี่ ตอนเนี้ยฉันก็สงสัยทุกคนนั่นแหละ
เลิกสงสัยได้แล้วนะ เห็นหมวยฝ่ายบุคคลบอกว่าคุณแอนนี่จะเข้าออฟฟิศพรุ่งนี้แล้ว
จริงเหรอพึ่ง นี่พวกเราสองคนอยากเจอคุณแอนนี่มากเลยอะ
ทำไมถึงอยากเจอคุณแอนนี่อ่ะ
ก็จะฟ้องเรื่องพี่กันกับพี่ปิมมาสิ
เราจะต้องทำให้คุณแอนนี่ไล่พี่สองคนนั้นออกให้ได้
เดี๋ยวพวกเราสองคนเปิดเองพึ่งก็ช่วยเสริมด้วยนะเรื่องที่บอกว่าจะไปสืบอะไรกับพี่กันกับพี่ปิมอ่ะจะได้มีน้ำหนัก
โหเสียดายอ่ะพรุ่งนี้ฉันต้องพาที่บ้านไปทำธุระถ้ายังไงก็อัปเดตกันด้วยนะ
เอาเหรอ ไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพวกฉันอัปเดตละกัน
อืมงั้นเดี๋ยวฉันไปส่งเอกสารให้พี่อาร์มก่อนละกันนะ
เดี๋ยวพึ่งฝากบอกพี่อาร์มด้วยนะว่าตัวตนมันปิดกันไม่มิดหรอกสักวันมันก็ต้องถูกเปิดเผยออกมาเตรียมรับผลกระทบที่จะตามมาด้วยล่ะ
อันนี้คือให้บอกพี่อาร์มใช่ปะ
ใช่คิดว่าฉันหมายถึงเธอเหรอ
อ๋อ เปล่าแค่แซวเล่นอะ
ฉันว่ามันแปลกๆไหมอะนุกไม่หยุดงานในวันที่คุณแอนนี่จะเข้ามาเนี่ยนะ
อะไรมันจะประจวบเหมาะโป๊ะเชะขนาดนั้นฉันสงสัยนะเนี่ย เดี๋ยวก็จะได้รู้แล้วว่าคุณแอนนี่จะใช่คนที่พวกเรารู้จักหรือเปล่า
คงไม่ใช่พึ่งหรอกแกอย่าเพิ่งมั่นใจไปหน่อยเลย พึ่ง
พึ่ง
โอ้เดาง่ายไปปะวะนี่ถ้าฉันเป็นคนดูนะฉันเปลี่ยนช่องหนีละ
นั่นดิไม่ตื่นเต้นเลย
พอแล้วคุณพึ่งแหมเล่นใหญ่เลยนะไม่เกรงใจประธานบริษัทอย่างฉันเลยนะหล่อน
ขอโทษค่ะคุณแอนนี่
สวัสดีจ้ะทุกคนฉันแอนนี่นะยะ
คุณเอก
จริงๆชื่อเอกฉันใช้ในฐานะ CEO แต่ตัวตนจริงๆที่ใช้ชื่อแอนนี่ค่ะ และขอโทษด้วยนะที่หายไปเพราะฉันต้องไปประจำสำนักงานใหญ่ที่เกาหลี ฉันบอกเลยฉันจะกำจัดเนื้อร้ายในองค์กรเพราะฉันได้ข้อมูลมาเยอะมาก ฉันส่งคุณพึ่งเลขาของฉันมาแทรกซึมเขาก็ได้เห็นทุกอย่าง ฉันได้รับข้อมูลการบันทึกเสียงการนินทาคนอื่นและไลน์กลุ่มลับ ที่เมาบูลลี่พนักงานที่เข้ามาทำงานใหม่
สวยแล้วไงตายแน่ๆเลย
เออ ไม่น่าหักหลังพวกพี่แบบนี้เลยพึ่ง
สมน้ำหน้าอีพี่กันกับพี่ปิมเนาะไม่รอดแน่คราวเนี้ย
ดูดิหน้าซีดเป็นผีเลย ต้องขอบคุณคุณแอนนี่มากเลยนะคะที่ทำให้ออฟฟิศของเราดีขึ้น
ใช่ค่ะ นุกสะใจมากเลยนะคะ ที่คุณแอนนี่ไล่พี่กันกับพี่ปิมออกไปแบบรวดเร็วทันใจมาก
ฉันได้ยินเรื่องนี้มานานแล้วแหละ แต่ไม่เคยเห็นสักที ดีนะมีคุณพึ่งมาช่วย
ตั้งแต่นี้ไปปีใหม่กับนุกขอสัญญาเลยนะคะว่าจะช่วยพัฒนาเด็กรุ่นใหม่ให้มาช่วยองค์กรเราเยอะขึ้น
มันถึงเวลาแล้วล่ะค่ะ ที่พวกเราจะได้โชว์ศักยภาพกันสักที หลังจากที่อึดอัดกันมานาน
คุณแอนนี่สบายใจได้เลยนะคะ สองคนเนี้ยหวังดีกับบริษัทเราจริงๆ